สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่อง ZenZee Channel นะคะเซนซีนะคะก็จะมาพาทุกคนนะครับมารีวิว หยดน้ำนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ขนมหยดน้ำ
ครับเริ่มทำกันเลยนะครับ เอ่อใช้กรรไกรน่าจะดีกว่า นี่นะครับ ข้างหลังนะครับก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ คู่มือต่างๆเลย เห็นไหม จะมีคู่มือต่างๆนะครับ
คู่มือการทำครับ
ครับ แล้วก็ข้างในนะครับจะมีช้อนแถมมาให้สองอัน แล้วก็มีผงนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีประมาณนี้เลย หนูออกเอาออกมาแจกแบบนั้นนะ นี่ แล้วก็ เป็นอันนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้กับอันนี้นะครับ นี่ครับคือส่วนต่างๆเนาะ จากนั้นนะครับเขานะครับก็บอกว่าให้ตัดอันนี้นะครับ แบบว่าแบ่งแบบครึ่งสามอันแบบนี้นะครับ เหมือนสามอันแบบนี้ เลย ตัด
ต้องตัดเหรอ
ต้องตัดครับไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่สวย แต่เพราะว่าคู่มือการทำเขาก็บอกว่าตัดนะครับ ไม่ไม่เห็นไหมมันจะมีแบบเป็นรอยๆให้แบบนี้ แล้วเราก็ต้องตัดแบบนี้นะครับ โอ้ยกระเด็น แล้วก็ตัดแบบง่ายๆ เออนี่นะครับ แล้วมันจะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม แล้วจากนั้นเขานะครับก็บอกว่าเอาสี ฟ้านะครับมา ไว้ ตรงนี้นะครับ สีฟ้าแล้วก็สีชมพูแล้วส่วนสีเขียวนะครับ ก็จะไว้สำหรับตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเทผงลงไป
ซีเอาถาดสีดำมาใส่ดีกว่าลูก
โอเคโอเคครับ
กันหก
เดี๋ยวอันนี้ลงไปก่อนเนาะ กึบ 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 นี่เนาะ เฉยขึ้นมาเลย แล้วนี่นะครับซีนะเขาก็จะทำอย่างเช่นเขาจะมีอันนี้มาให้นะครับ แล้วเราก็จะ ใส่อันนี้ไปลงไปนะครับ เขาบอกว่าสีเขียวนะครับ จะอยู่ในโหมดของ อันใหญ่นะครับ ก็คืออันนี้เลย ใส่ลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นผงๆเนาะ กลิ่นน่าจะหอมๆนะครับ ต่อไป อันนี้นะครับเป็นรสองุ่นนะครับ เป็นน้ำนะครับ แบบนี้เลยเป็นน้ำรสองุ่น
ค่อยๆเทลมมันพัดลูก
ครับ เฮ้ยทุกคน กลิ่นองุ่นคือแบบโชยขึ้นมาเลยนะครับ รู้สึกหอมมากๆเลย แล้วก็ออกอีกอันนึงนะครับเป็นน่าจะเป็นรสโซดานะครับไม่แน่ใจน่าจะเป็นน้ำมั้ง ซีไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือพระเอกของเรื่องเลยนะครับน้ำ กลิ่นมันเหมือนโซดาเลยทุกคน เทไปแบบนี้เลยครับ แล้วจากนั้นเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยนะครับ ใส่น้ำ เอ่อประมาณ
ให้ถึงขีดหรือเปล่าลูก
น่าจะถึงขีดน่าจะแค่ตรงนี้ครับ
อ่า ใช่
น่าจะแค่ตรงนี้ส่วนอันใหญ่น่าจะถึงตรงนี้
อืมตามขีดที่เขากำหนดแหละ
ครับ ใส่น้ำเลย เปิดฝา ฮึบ
ใส่แค่พอขีดนะไม่ต้องแถมนะน้องซี
ครับ
ค่อยๆลูก ค่อยๆ
ค่อยๆมากเลย ถึงพอดีเป๊ะ
โอเคพออ่ะ
เอาสิ
อันหนึ่ง
หนูว่าต้องเอามาใกล้ๆแล้วแหละ
อืม
แล้วก็ อุ๊ย
อืมอืมอืมเกินไปนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ทุกคนสีฟ้าคือแบบเหมือนกลิ่นโซดาเลยทุกคน กลิ่นแบบคล้ายๆโซดาเลยนะทุกคนแบบนี้ แล้วเขาก็ให้เรานะครับทุกคน
ใช้ช้อนคน
เอาช้อนสีชมพูคนใช่ไหม
อ่าช้อนสีชมพูคนลูก
เย้ ในเวลาที่หนูสนุก
ค่อยๆนะ
แล้วมันก็จะแบบเป็นวุ้นๆแบบนี้นะครับทุกคน
ค่อยๆอย่าสะบัดแรงลูก
มันแบบมันลื่นๆอ่ะมันมีเป็นผงๆนะครับทุกคน ต้องค่อยๆเนาะถ้าเราคนแรงไปอ่ะก็อาจจะแบบว่าผิดพลาดนะครับ
จะกระเด็นหก
สีชอบอุ้ย เกือบทำแบบนี้นิดนึง อันใหญ่นี่คือแบบต้องแบบใช้เวลานานขนาดไหนแม่กว่าจะคนเสร็จ น่าจะได้แล้วนะ แม่อันใหญ่ได้ยัง
ค่อยๆยังเป็นผงวุ้นอยู่ข้างล่างอยู่เลยลูก
ใช่อันสีชมสีม่วงอาจจะเป็นมันอาจจะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ
ไม่ได้หรอกถ้าผงวุ้นไม่ละลายน้ำมันก็จะไม่เข้มข้น
โอเคต้อง นี่นะคะทุกคนก็ต้องแบบว่าคนไปเรื่อยๆนะครับให้มันแบบว่าผงมันจะจางไปนะครับ
ละลายลูกผงให้ผงละลาย
อ๋อผงละลาย
เออ
เสร็จคนเสร็จยังครับ อ๋อแล้วหนูก็วางไว้นะ รู้จักวิธีทำนะครับเขาบอกว่า เลือกน้ำมาหนึ่งอันนะครับอย่างเช่นซีจะลองเป็นน้ำสีฟ้าก่อนนะครับ ทุกคนเห็นไหมน้ำสีฟ้าและจากนั้นนะครับเขาก็ให้เราเทไปอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องลูกใหญ่มากนะและจากนั้นเขาก็ให้เราเนี่ยนะครับจุ่มลงไปแบบนี้ อือหือ หลังจากนั้นนะครับเรานะครับก็พลิกได้เลย เฮ้ยทุกคนสำเร็จไหม เฮ้ย
ให้มันแช่ก่อนแป๊บนึงไม่ใช่หรอ ต้องให้มันแช่ก่อนไหม
เฮ้ยทุกคนเห็นไหม
ให้มันกิ้งไปกิ้งมาเรา
เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นแบบดิ้งดิ้งดึงดึงอะ นี่ตื่นเต้นอะ หอมจริงจัง ลองทำอีกได้ไหมเห็นอยากลองว่าสีไหนจะอร่อยกว่ากันนะครับ
อืม
ดูสิว่าเราจะประสบความสำเร็จไหม
น่าจะต้องใส่ให้เต็มช้อนนะแม่ว่า
โน
เอาช้อนเอียงอะ ช้อนมันเอียงอะซี
โอเคโอเคได้ยังได้ยัง
เออ
จากนั้นเขาก็บอกว่าให้เราจุ่มลงไปตรงนี้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆก่อนอ่ะ อืม รอสักใช่ไหม
แล้วก็พลิกแบบนี้นะครับ
อ๋อ
ทำไมมันดูแปลกๆอะทุกคน
ก็มันยังไม่จับก้อนเลยก็เราไปเทออกจากช้อนแล้วไงหรือเปล่า
อ๋อคือหนูต้องรอเวลาใช่ไหม
ต้องมีเวลารอหรือเปล่าลูก
เฮ้ยหนูรู้สึกว่ามันมันเหมือนมันเหมือนลูกกระตาเลยอะตอนที่แบบหนูมองเงี้ย มันเหมือนกับลูกกระตาอะไรสักอย่างเลยทุกคน เนี่ยอันเนี้ยจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว
แม่ว่ามันยังแล้วมันกระจายนะ
งั้นหนูทำใหม่ไหม
เราลองใหม่ไป
ลองใหม่คราวนี้จะทำสูตรให้ดูดีกว่าเดิม
ทำก้อนเล็กต้องค่อยๆหรือเปล่า
ใช่ หนูต้อง
ต้องค่อยๆแช่หรือเปล่า
ค่อยๆแช่จากนั้นก็พลิกจึ๊ก มันดูเละๆแฮะ มันไม่เหมือนในภาพเลยอะ
ต้องคนใหม่อีกหรือเปล่านะไอไอสีฟ้าๆไอน้ำสีฟ้าๆต้องใช้ช้อนชมพูคนหรือเปล่าลูก
อาจจะต้องนะแม่เดี๋ยวหนูขอแป๊บนึงนะวางไว้ก่อนนะ แล้วก็คน
เบาๆ อืม
คนให้มันแบบจางๆเลยนะ คนให้ผงแบบสลายเลยนะแบบละลายเลย
ก็อ๋อ สีชมพูที่มันไม่ค่อยติดเพราะว่าเราเทน้ำไปเยอะไง
ใช่คงอาจจะเป็นไปได้ส่วนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นวุ้นอะตรงเนี้ย มันเป็นวุ้นอะตรงเนี้ยทุกคนเห็นไหม
เห็นเห็น
มันเป็นวุ้น เฮ้ยแล้ววุ้นมันก็แล้ววุ้นมันก็มันตรงนี้มันมีวุ้นอะเพราะว่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับซีนะครับเอาช้อนชมพูเนี่ยไปคนในนี้แล้วจากนั้นมันมาคนในนี้อีกมันก็เลยกลายเป็นวุ้นในนี้เลย
อ่ะลองเทสีอื่นสีชมพูใหม่ ทำหลายๆอันไปเลยทำไปเลย
โอเค ให้แบบเหมือนแบบนี้นะครับทุกคนนะตรงนี้ แบบนี้นะครับเยอะๆแบบนี้เลย
อืม สีชมพูสีเทน้ำเยอะเกินไป เขาให้มันใหญ่ๆเลย ช้อนมันเอียงอ่ะ มันล้นละจะหกละ อืม ค่อยๆ ค่อย
ค่อยๆทำแบบสุดไปแล้ว
ๆ ค่อยๆถ้าเทน้ำไวมันก็จะ
พอยัง พอยังไหม
อ่ะ ค่อยๆค่อยๆกิ้งมันออก
ค่อยๆพลิกตึ๊ก สวยเลยมันเหมือนกับผงน้ำเลยเนี่ยทุกคนเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
อืม อาจจะทำต่อไปเลยทำไปเรื่อยๆอ่า
ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเลย
ตอนที่เราหย่อนก็ต้องค่อยๆ
มันเหมือนมันเหมือนถ้วยกาน้ำเลยไหมแบบน้ำปกติ
ค่อยๆนะ ค่อยๆ ค่อยๆหย่อนนะ ถ้าเรารีบเทมันจะเป็นรอย
อืม แล้วก็ค่อยๆฟุ๊บ
อืม
อ่ะมันมันเหมือนพระจันทร์เลยทุกคนเห็นไหม
อืม
อันเนี้ย ต่อไปก็สีนี้ นะครับ มีสีก็สีเทเยอะไปหน่อยอุ๊ย แล้วก็แบบนี้นะครับแล้วเราก็
เอามือบังสิครับ
จุ่มไปเลย เออนี่เออ จากนั้นก็ฟุ๊บ อ้าว มันติดกัน นี่นะครับแล้วเราก็ ทำสีแบบนี้นะครับแบบวนไปแบบนี้นะครับเหมือน แบบทำแบบไปเรื่อยๆนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ฟุ๊บ เฮ้ยสวยเลยเนี่ยอันเนี้ย แต่เนี้ยกลมบล็อกมากเลยอ่ะ บางอันนะครับก็กลมบล็อกเลยเนาะ อู้ แล้วก็จุ่มแบบเนี้ย จากนั้นนะครับเราเราก็พลิกฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ เอ้ยได้อยู่ทุกคน คนสวยมากเลยอะ แบบตื่นเต้นอะดีใจ ปุ๊บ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 สิว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นโซดานะ แบบ
ค่อยๆค่อย
ปุ๊บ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  ปุ๊บ อันเนี้ยกลมอยู่นะแล้วมันก็จะจมลงไปข้างล่างนะทุกคนเฮ้ยมันเหมือนแบบไข่มุกเลยอะ ที่เราที่เราชอบกินกัน เออโอเคแล้วเราก็
ๆสีชมพูหมดแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
ค่อยๆเพค่อยๆยกช้อนขึ้น
ปุ๊บ
อ่ามันก็จะเป็นก้อนเห็นไหมฮะ
มันเหมือนไข่มุกเลยอะที่แบบเราชอบกินอะ ปึ๊บแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะ
อย่าเพิ่งเทมันอืม
เราต้องรอให้มันเซ็ตตัวก่อนจากนั้น
ใช่ต้องรอให้เซตตัว
พอเลยยัง พี่ได้ยัง
ได้แล้วมั้ง
ฟึบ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  ปึ๊บ เฮ้ยทุกคน หิวมากเลยอะน้ำลายไหลกินได้เลยยังครับ กินได้ยังครับ
ได้แล้วมั้ง
นี่ หนูจะกินแนวนี้แล้วกันเนาะให้ท่านผู้ชมได้เห็น ขอกินสีกับขอกินสีฟ้าก่อนนะครับ
เอามาตักวางบนมือได้ไหมทำเหมือนในรูปเขาอะ
ได้ได้ได้เฮ้ยมันดึงดึงทุกคน
ดูสิ
ดึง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 เห็นไหม
โอ้มันจะละลายมันเละอะเอ้าแสดงว่าอันนี้มันเป็นลูกที่เซตไอซีอันลูกแรกอะสิไอ้ลูกตังกี้หรือเปล่า
อืม
มันยังไม่เซ็ตตัว
เฮ้ย
โอ้โหยืดเลย อ่า
กึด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  เราขอเช็ดชื่อหน่อยนะ
อ่า
มันเหนียวมากอ่ะคือแบบ แต่คือทุกคนคืออร่อยมากเลยนะเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เคยกินแบบของหวานแบบวางบนมืออย่างเงี้ยมาก่อนอ่ะ แบบลูกกลมๆเยลลี่นะครับ ต่อไปอันที่สองนะครับสีนะครับจะกินเป็นสีม่วง ก็คือรสองุ่นนั่นเองนะครับ สงสัยเราต้องเรียกแล้วก็เปิดเปิดเปิด กินเลยนะทุกคน
อ๋อนี่เป็นลูกแล้วเนาะ
รีบไปลูกแล้ว
อันนี้มันเซ็ตไงอันนั้นยังไม่เซ็ตไงซีเพิ่งเทไป
ใช่หนูกินแล้วนะแม่
ไหนดูสิอ้าว อ่า
อืม ข้างนอกรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบพลาสติกไม่ใช่พลาสติกสิมันจะออกแบบเหมือนกินได้ ข้างในมันจะเป็นเหมือนน้ำอะครับข้างในมันจะเป็นเหมือนน้ำ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ทุกคนรู้สึกอร่อยมากเลย เดี๋ยวสีให้ดูนะอันนี้น่าจะเป็นลูกแล้วนะเนี่ย
พี่เซนชิมไหมพี่เซน ชิมไหม
เนี่ยทุกคนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ
มาชิมวุ้นนี่นี่นี่ดู
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยน่ารักมาก
ชิมวุ้นนี่หันมายิ้มหน่อย
อืมนี่เลยทุกคน
ต้องกินนี่ล่ะ
ที่จะกิน
มานั่งสิครับ ยืน
ลองไหน
อะไรก็ได้
งั้นเอาองุ่นเนาะองุ่นอร่อยดี พี่เซนแบมือ
ใส่ช้อนอันนั้นให้พี่เซนก็ได้ใส่ช้อนที่ชงอ่ะ อ่า
มันจะไม่ใหญ่ไปหรอก จุ๊บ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 
อย่าทำหน้าตาหยีนะ
อุ้ย
อ๋อ
ไอ้พี่เซน
เดี๋ยวหล่นนะหล่นนะหล่น
แตกแล้ว
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
อย่างนั้นเอาสีฟ้าละกันสีฟ้าสวย พี่เซนเอา
ช้อนมัน
มันเล็กไป พี่เซนตุ๊กตุ๊กค่อยๆค่อยๆอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมเซน
จริงๆหนูจริงๆอ่ะมันคือแบบว่ายังมีเศษอยู่นะคะก็สามารถทำได้นะ
ลองชิมสีม่วง
อ่ะลองเทได้
แต่ลูกอาจจะเล็ก ลูกอาจจะเล็กนิดนึง
สีม่วงอร่อย แต่สีฟ้าอร่อยกว่า
สีฟ้าอร่อยเหรอ
อืม
สีว่าสีม่วงอร่อยกว่านะ
ค่อยๆ
ค่อยๆทำแบบนี้แล้วก็พลิกกึกทำไมเป็นเงี้ย
พลิกเบาๆสิ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีอันอีกอันหนึ่งไม่ใช่ลองทำไหม
ทำไง
ทำอย่างเงี้ยเทจากนั้นก็จุ่มแบบนี้ไปก่อนแล้วจากนั้นค่อยพลิกลองไหม จับตรงนี้นะ อ่ะใช้มือตัวเองเลย
หมดยัง
พี่เซน
เทให้หมดไปเลยลูก
เทไปเทหมดพี่เซนเทหมดเลย อือโอเค
เซนต้องเอาไปจุ่มแล้วก็ให้น้ำมันค่อยๆเข้าก่อนอย่าเพิ่งเทนะ
จุ่มก่อน
ให้น้ำมันค่อยๆเข้า
พลิกเลย ไม่เป็นไง อย่างนั้นก็มีประสบการณ์
เออมันติดคอ
แบบนี้นะทุกคนแล้วก็สีว่าสีว่าสีม่วงสวยสีม่วงสวยทุกคนทุกคนสิอยากให้ลองสังเกตดีๆนะทุกคนว่ามันจะแบบว่าเป็นเนี้ยมันจะเหมือนแบบเป็นห่อหุ้มๆเลยครับ
เออเป็นนี่นี่นี่
ห่อหุ้มเลย จริงๆในรูปเขาทำกันยังไงนะ ทุกคนจริงๆในรูปเขาบีบกันเนี้ยเขา
แตกระวังแตกนะ
ทุกคนมันจับแบบนี้ได้เลยอ่ะ ข้างในมันเหมือนจะวุ้นๆทุกคนเห็นไหม
อ่า
กินแล้วนะ เนี่ยทุกคนเหมือนในรูปปกเลย เนี่ยทุกคน เนี่ยคล้ายๆกันเลย กินแล้วนะ อืม อร่อย ส่วนสีฟ้านะครับที่พี่เซนทำเนาะก็จะ หน้าตาก็ดูดีเลย อ้าวน้องสลายแล้ว นี่คือของที่พี่เซนทำนะทุกคน เขาทำลูกเล็กมาก อืม
เช็ดมือ
ทั้งสองทั้งสองอันนะครับ
น้ำหยด
ก็บอกว่า บอกเลยว่าอร่อยมากนะครับ บอกเลยว่า อร่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เขาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ซีด้วยนะครับ บ๊ายบาย